สองตัวนี่มันคือสองตัว
เอาก็หมูอันเขาเลี้ยงหั่นตั๊ว อุ้ย ตัวนี้ใหญ่ละ ปางไหม สองตัวนี้ใหญ่ละ นี่ดิ ใหญ่ละ
ตัวนี้ใหญ่
แม่น
ตัวนี้น้อยเหรอ
ป้า ตัวนั้นคือใหญ่แท้
ใหญ่กว่า
คือใหญ่แท้ ตัวเถิกบ่หรือตัวแม่ ตัวแม่ติ
เวทมันไม่รู้นะ ตื่นเลย
แม่
โดย
มีปากว่ะ
ก็มีแหละเนาะ บ่มีปากได้มันสิกินอาหารได้ลูกก็ได้
มันอยู่ไส
ฮะ
มันอยู่ไส
นี่ปากมันก็อยู่ทางก้องดังนั่นเลย
เออ มันมักสำเนาะ ใบบอน
แม่น
ขนาดแช่น้ำมันบ่ตาย
ว้าย ปากมี
<laughs> บ่อนต้มข้าวหมู
หยังต้มหยังให้น้องกิน
ต้มอาหารให้หมู
อันนี้เป็นหยัง
เศษอาหาร
คือใหญ่แท้
จัก มีหน่อไม้อีก มีหน่อไม้
มันเกิดเป็นสัตว์เลี้ยง ได้เบิดทุกตัว ตัวที่สองก็สิได้อยู่ดอก
โอ้ ตัวนี้ก็ท้องดีละ
ตัวนั้นคนใหญ่นี่นะ
พูดมา
จะเป็นรอย
มันได้ลูกน้อยละ ก็นางเหล็กมาใส่ฝังหลัก เหล็กฝังหลัก ซ้ำนี่ก็นางมาใส่ คอกยาวให้หมูน้อยไล่กันอยู่ใน หากินหาหยัง
แล้วกินเมีย
ฮะ
เมียบอก
เมือ โอ้ย คือเมือไวแท้ หาแต่มาฮอด
เมียไว้
อยากเมือไว
เมียหยัง ฮะ ใครอยาก
ได้เช้ากินหมาได้เลย จะได้เริ่มกินหมาแล้วบัดนี้
มันคือเห่านะแม่
จักเด้ บ่คือแพนกวินแพนแอนเนาะ แพนกวินแพนแอนบ่เห่าเด้
เอากัน
อยู่นำมันซุมื้อ เห่ามัน
บ่ หมาเนี่ยผู้ใดมาก็บ่เห่า อู้ หมาก็หลาย
เอากินนำลูกไหมนี่ ไปกินนำลูกมึงนะ ไปกินนำลูกมึงกันนะ
เบิด เบิด โอ้ ยอหั่นลูกเต๋า
โอ้ ยอสุดยอด มาแต่ตลาด
<laughs> เออ มันบ่มีบ่อนเข้าอีนั่น
นั่นตั้งบ่อยากญาติลูกมัน ยิบกระดูกแล้ว
หมอนี่คือทรงซึ่ง
โอ้ กินเพิ่นบ่ได้ได้ สิมาฟ้าวกินบ่ได้ บ่ตำราเพิ่น ว่ามันเลียถ่านไฟคอย
โอ้ เกลี้ยงเลย
นี่แหละ
ยอม เกลี้ยงเลย
โอ้ย หางมันเนี่ยบ่ได้ล้างจักเทื่อนะ มือได้ข้าวผัด แห้งคักเหลื่อมผิง
เออ
ยังใหม่อยู่ต้น
หมอนี่ซึ่งขนาดเลยหมอนี่
ซึ่งบ่เซานะ กินไปเรื่อยๆ เด้อ
ไปเบิ่ง
มันกินเอียดซื่อ
ๆ งัวเฒ่าใบ
เนี่ย กินขี้เหงื่อ
งัวเฒ่าใบ แล่นไปจูบจีจีคูดคูด
โอ้ ลมพัดบ่อยๆ
โวยวายไปกัน
คนเลยนะ
อบเป็ด อบเป็ด
เจ้าหง เจ้าหง ลุงหยองเลี้ยงบ่ไหวแล้ว หมูสองตัวน่ะ เมือแล้วเด้อ บ่ไหวแล้ว
ลงไหม คนลงไหม
กินหลายโพด
คนลง
ไงไงวะ
หมดแล้ว ไอ้ลายก็มีดังแล้ว ใช้รถมานำเด้อ ย่านมันหยังมันละคุ้นนะ มา ได้
บ่ได้
เล่นได้ไหม
เล่นดู มีแขนเหี่ยนคนเถิง
นี่จะโตเลยวะดิ ไป ไปท้ายเล่นไหมเนี่ย
ไป นี่นะ
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
เลือดแป้ง เลือดแป้ง ของแก้ม
แม่ใหญ่ชิมกันหมู่แล้ว
มื้อฝนตกห้ามเข้าว่าติ
ปฐมมาเลิกแล้ววะนี่
ฝนห้ามเข้า มีอารมณ์มาสลอกกันเฉย
โอ้ย เย็นแฮงไรบ่มันล่นน่ะ
เอาไทย
ยายบ่ได้กินได้
มาแม่พอแล้ว
มาเลยปะ
เออ ลานนี่ละสู
เจ้าหวะ
ห้วยห้วย
เขามักเข้าไปเลย
โอ้ คือไปรีแน่เนาะ
ห่วย
มา มา
มา รถล็อกแล้วลูก
เอากล้วยกันบ่บวงอ่ะ
บ่ได้เอาลูก
จะเฮ็ดจั่งใดวะอีแป้น
พี่เด้บวงนะบักหลาย
เป็นจังได๋
แซ่บเพ้อ
นั่น เพราะว่าตัวลาบก็แซ่บก็แซ่บ มีแต่แนวแซ่บ
บ่แซ่บเนี่ย เป็นงัวข่อยยังสิเบิดทง
โอ้
เบิ่งดู เบิ่งเล็บมือมันขาวแล้วบ่
มันอยากนัวบ่นั่นน่ะ
เบิ่งเล็บมือมันขาวแล้วบ่
เอาบ่วงไปใส่บัดนี้แล้ว
พี่สอง
เออ บ่วง ใช่ไหม
มันยังบ่แข็งคักอยู่
มันสิละลายแล้วบัดนี้
มันถืกเกี่ยว มันบ่แข็งเนาะ
ผู้ใดมักนั่นน่ะ ติดตับเข้าไป เออ แจ่วลงไป
เอาไทยไหม
บ่มีไม้
กินหอยไป
ให้หาอุบอยู่วะ
มันนี่ลองท้องก่อน
ลองเอาไทยวะนี่ อยู่ตรงนั้น
ขาว
มากินไหมล่ะ
แซ่บยัง
มันอยากต่างกับแม่กู
น้ำปลาซิดใส่ ดูดน้ำปลาใส่เด้ปลาแดกนะ
บอกของนี้มันต้องกินเค็มๆหน่อยนึงเนาะ
ต่างมันก็เป็น เค็มแล้วมันบ่เป็น
โอ้
ไม่ไงรุ่นน่ะปลาแดกห้วยเลย เฮ็ดนำบ่ได้เด้อ
เลือดแป้งใส่ปลาแดก
แล้วก็จางๆเนาะ กูก็ตักปลาแดกใส่รสตัว
แม่หยังก็แม่ เลือดแป้งใส่ปลาแดกติ
ปลาแดกหวดเลย
น้ำมันเค็ม
เอาดิ
มายังมาไง
เลย เลย
เข้ามา ยับเข้ามา
แม่แหลมไปสอบโอเคมันมาถ่าย
ผู้น้อยนี่บ่กินจักคนหวะ
ไปแม่ เออ ได้แล้ว ได้เขาของก็เอาหัวแม่
มื้อแลงก็ถอดหัวออกมามื้อแลง
รุ่นนี้ก็มีถอด
โอ้ย ยางกูมุนเท่าไหร่เนาะ กูแฮงมาแต่ตลาดโลกพุ่นน่ะ ยางเข้าไปได้ซื่อเนาะ
ของไง
คันออกบ่ได้เฮ็ดจังได๋เนาะ
มันหวานจางๆ เลย
อันนี้เป็น อันนี้เป็นให้ได้กินพริกหนึ่ง โรคเบาหวานถามหา
ลงวิดีโอ
แป้น แป้น เอามา แป้น เอามา
คนเฮ็ดอบ
แป้น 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 เอามาตอนนี้นะ
เสื่อมเป็ด
เสื่อมเป็ดคักๆ เลยเนี่ย
เขามีแต่เสื่อมมัน
โอ้ย ข่อยเป็นคนเอาได้ถ้วยอยู่ เสียมเป็ดออก
มากินเสื่อมเป็ดนำกัน
แจ่วจีนาย ขั่วจีนาย หรือว่าจีปม
โอเค โอเค โอเค